สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ ประสบการณ์เฉียด กับการเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ชื่อพรทิพย์เป็นคำตานะคะ บ้านอยู่จังหวัดลำพูนค่ะ ปีนี้ อายุ 51 ปีค่ะ ก็ด้วยอายุที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ด้วยวัยของเราเนี่ย ผู้หญิงก็จะมีปัญหาในด้านสุขภาพหลายหลายปัญหา เมื่ออายุที่มากขึ้น เคยได้ยินไหมคะที่ว่าเป็นวัยทอง หรือหนักๆเข้าก็ จะเหมือนกับว่าคุณหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นโรค ซึมเศร้า ลักษณะของการที่เริ่มต้นก็จะเหมือนลักษณะที่ความคิดเนี่ยก็จะวนเวียน ดูเหมือนไม่เครียดถามว่าเครียดไหมก็ไม่เครียด แต่ว่าความคิดมันวนอยู่ที่เดิม วนอยู่ที่เดิมซ้ำๆๆๆคิดอะไรที่หมกมุ่น อยู่ที่เดิม แล้วแต่ความคิดที่คิดนั้นน่ะมันทำให้ใจเรามันไม่เป็นสุข มันไม่ผาสุก เหมือนทางที่มันตันแล้วมันหาทางออกไม่ได้ ยิ่งถ้าใครเนี่ยมีปัญหาด้าน ความเจ็บป่วยใน สุขภาพเข้าไปด้วยเนี่ยถ้าใครที่อายุมากขึ้นแล้วมีความวิตกกังวลเหมือนลักษณะเป็น ที่เขาเรียกเป็นวัยทองบวกเข้าไปเนี่ย มันไปซ้ำเติมอ่ะมันไปซ้ำเติมซึ่งกันและกัน ดิฉันก็มีปัญหาเริ่มต้นก็มีปัญหาในด้านสุขภาพ ตั้งแต่ป่วยแล้วก็ปรับอาหารแล้วก็ปรับสุขภาพแล้วก็ได้รับธรรมะด้วยเนี่ยอยู่ได้ 5-6 ปีมาแล้วอะค่ะที่ว่า อาการป่วยของตัวเองเนี่ย ก็จะไม่ปรากฏขึ้นมา อาการมันกลับขึ้นมาเมื่อประมาณปี 63อะค่ะอาการเดิมก็เริ่มกลับขึ้นมา พอกลับขึ้นมาเนี่ยมันก็มีอาการชัดเจนกว่าเดิม พอมีอาการชัดเจนกว่าเดิมเนี่ย มันมีความกังวลใจนะคะว่าเอ้าเราก็ปฏิบัติเหมือนที่เราหายไปแล้วแล้วทำไมอาการมันยังกลับขึ้นมาอีก แล้วก็รู้สึกว่าจะแรงกว่าเดิมด้วย มันก็เริ่มมีความกังวล พอกังวลแล้วก็ จะทำยังไงต่อไปในเมื่อทุกวันนี้เราก็ปฏิบัติและทานอาหารอะไร อย่างเดิมอยู่แล้วแล้วมันจะมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้เราจะหายจาก โรคที่ฟื้นกลับคืนมา เราก็เลยมานึกถึงว่าอ๋อ ไม่ใช่หรอกค่ะ มันคือ เราทำซ้ำๆ จนร่างกายมันเกินพอดีความสมดุลร่างกายมันก็ จะเกินพอดีไปละ เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนแต่ตอนที่มันป่วยกลับมาเนี่ยมันไม่ได้คิดได้หรอกค่ะ ใจมันตกวูบ แล้วมันเหมือนกับว่า มันดิ่งกว่าเก่ามันทุกข์กว่าเก่า พอมันทุกข์มันก็จะวนกับความเจ็บป่วย วนคิดตกกังวลมีความกลัวมีความกลัวมีความไม่แน่ใจ มันไม่มีความมั่นคงในชีวิต โดยที่ความกลัวนี่แหละเป็นสาเหตุหลัก ทำให้คนเนี่ย เป็นโรค กังวลและมีความเครียด ซึ่งถ้าถามว่าเครียด บางทีเราก็ไม่รู้ตัวว่ามันเครียดไหมมันเครียดแต่รู้ว่าทุกข์ ถ้าถามว่าทุกข์ใจไหมทุกข์มาก ทุกข์จนแบบว่า มันหาที่พึ่งไม่ได้ หาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ คือเหมือนกับว่า มันไม่มีใครช่วยเราได้เลยของเรานี่พึ่งใครไม่ได้เลยแล้วความคิดตรงนี้มันก็จะจมดิ่งจมดิ่งจมลงไป จมลงไปเรื่อยๆ ความทุกข์จะมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ ความรู้สึกที่ทรมานมากมากทรมานมากทุกข์มากๆแล้วที่สุดเนี่ย ก็วนอยู่อย่างนั้นวนอยู่อย่างนั้นไม่มีความสุขในชีวิตเลย แต่ก็หาทางออกไม่ได้ แม้แต่ครูบาอาจารย์ที่เราได้ไปเรียนไป ที่จะระลึกนึกได้เลยจนในที่สุด สภาพจิตใจเราก็บอกว่า ฉันขอไม่เอาได้ไหมความทุกข์เนี้ย ฉันทุกข์มากอ่ะฉันขอไม่เอาฉันขอไม่คิดได้ไหมอ่ะฉันไม่เอา ฉันก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันไม่อยากทุกข์อ่ะฉันไม่อยากได้ความรู้สึกอย่างนี้อ่ะ ฉันต้องทำยังไง ฉันต้องทำยังไงฉันถึงจะปลดความทุกข์ตัวนี้ออกไปได้เมื่อมีความทุกข์สุดๆเนี่ยเมื่อเราถึงทางตันสุดๆเนี่ย มันจะพอมีที่เหมือนกับว่าจะเอาตัวรอดได้อะ มันเหมือนคนจมน้ำแล้วก็พยายามที่จะโผล่ขึ้นมา เฮือกสุดท้ายก็จะมาคิดได้ว่าเนาะเราก็เรียน หลักพุทธศาสนามาเยอะคำสอนของพระพุทธศาสนาที่ทางแนวอโศกที่เราได้ฟังได้เรียนมาน่ะ เอาไปทิ้งที่ไหนหมดทำไมเราไม่รู้จัก ฟังมาตั้งเยอะอ่านมาตั้งเยอะติดตามมาตั้งเยอะตั้ง 4-5 ปีทำไมไม่รู้จักเอา คำสอนพวกนั้นน่ะมาใช้กับชีวิตประจำวัน ทำไมได้แต่ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองแต่พอ ชีวิตที่เกิดวิกฤตขึ้นมาจริงๆเราไม่รู้จักเอามาใช้ มาคิดดูว่าเรากลัวอะไรเนี่ยทุกวันนี้ คือความคิดนี้ ความจมนี้มันเกิดจากความกลัวความกลัวคืออะไรความกลัวก็คือ คุณไม่รู้ ในสิ่งนั้นให้มันชัดเจนเราถึงมีความกลัว ถ้าเรารู้ความชัดเจนในสิ่งนั้นเราจะไม่มีความกลัวเลย เช่นนะคะ เช่นงู ถ้าคุณไม่รู้จักงูเลย งูชนิดไหนพิษไม่พิษไม่รู้แต่ฉันก็กลัวเพราะว่า ฉันฝังใจแล้วว่างูคือสิ่งที่อันตราย แต่ถ้าเราได้เรียนรู้ว่างูชนิดนี้มีพิษงูชนิดนี้ไม่มีพิษ หรือแม้กระทั่งงูที่มีพิษ เรามีวิธีอย่างไรรับมือมันอย่างไร พอเรามีความรู้มีความเชี่ยวชาญเราก็จะไม่มีความกลัว เพราะเรารู้ว่า เรารอดแน่ นะคะ ก็มาย้อนกลับมาคิด กับตัวเองเนี่ยคือได้ยินได้ฟังมาเยอะเนี่ย เราก็อ๋อ มันเป็นของมันอย่างนั้น บางทีคำพูดมันก็เราก็ได้ยินมานะแต่สภาวะเราไม่ได้ เป็นเช่นนั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเช่นนั้นเอง มันไม่เก็ตไงคะพอมาเจอกับตัวเองแล้วแบบว่ามันทุกข์แล้วก็ พอเรามารู้ว่า ร่างกายนี้แม้ร่างกายนี้วันหนึ่งเราก็ต้องตาย แม้คนที่เรารัก แม้คนที่เรา ครอบครัวสักวันหนึ่งเราก็ต้องพลัดพราก แม้ความเจ็บป่วย แม้เราเจ็บป่วย มันก็เป็นโรค แล้วก็ไม่ใช่มีเราเพียงคนเดียวใครๆเขาก็ป่วย แล้วเป็นทั้งหนัก และเป็นทั้งเบากว่าเรามีอาการป่วยอย่างนี้ เราก็เข้าใจว่าร่างกายของเราป่วย ป่วยเป็นอะไร ก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ที่สำคัญก็คือเราก็เข้าใจเสียว่าร่างกายมันป่วยเราก็ยอมรับว่าร่างกายเรามันป่วยแต่ใจเราไม่ต้องทุกข์ได้ไหมเพราะว่ายิ่งร่างกายทุกข์มันทรมานใครๆเขาก็เป็นเข้าใจและไม่ยึด คือแค่ให้เรารู้ว่าตอนนี้ร่างกายเราเป็นอะไร ใครๆเขาก็เป็นกัน แล้วก็ไม่ต้องยึด เราก็จะใจเราเนี่ย ใจเป็นประธานของทุกสิ่งทุกอย่าง ใจเราจะไม่วิตกกังวล เราจะไม่มีความกลัวในโลกที่เราเป็นอยู่ ถ้าคุณคิดได้อย่างนี้ อาการโรคซึมเศร้าอาการจมดิ่งของสติ ของความคิด จะไม่จมลงไปถึงขนาดที่เราจะเป็นป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ในสภาวะ โรคระบาดโควิด-19 ด้วย ก็อาจจะมีปัญหาหลายด้าน ไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจ ไม่ว่าความกลัวในความไม่มั่นคงไม่ปลอดภัย หรือแม้กระทั่งความเจ็บป่วยของตัวเองที่มีอยู่แล้ว ปัญหาทางด้านครอบครัว ปัญหาความใกล้ชิดทางด้านครอบครัว การรักษาระยะห่าง มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ขอให้คิด แล้วก็มองดูมันด้วยความเป็นจริงนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ทุกคนก็เป็นอย่างนี้ แต่ละคนก็มีชีวิตที่จะต้องดำเนินอย่างนี้ มันไม่มีเราแค่คนเดียวที่แย่ที่สุด ใครๆเขาก็เป็นกัน เราไม่ใช่คนที่ทุกข์ที่สุด คนที่ทุกข์กว่าเราก็ยังมี เพราะการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย มันเป็นเรื่องธรรมดาของทุกคนที่ต้องประสบพบเจอ ทำใจให้ยอมรับความจริง ไม่ว่าคนสูงที่สุด ไม่ว่ายาจกเข็นใจ ไม่ว่าคนมีชื่อเสียงร่ำรวยหรือคนไร้ซึ่งเกียรติ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานทุกชีวิต มีความตายเป็นที่สุดของชีวิต ดังนั้น ถ้าเราไม่มีความกลัว เราก็จะไม่มีความทุกข์ ถ้าเราจะไม่อยากกลัว เราก็ต้องรู้ความจริงว่าสิ่งที่เรากลัวคืออะไร แล้วไขความกลัวออกมาให้หมด ศึกษามันให้ชัดเจน เมื่อเรารู้แล้ว เราก็จะไม่มีความกลัวในสิ่งนั้น คลิปนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดิฉันได้เจอมาและเฉียดมากกับการเป็นโรคซึมเศร้า ก็หวังว่าคลิปนี้หรือข้อคิดที่ดิฉันได้ประสบพบเจอเนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่มีสภาวะกับการวนกับความคิดกับความทุกข์ที่ไขไม่ออก หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะ